งอนอยู่ ก็เล่นไม่กินข้าวไม่กินปลาเลย ในกระบะน่ะ ไม่ต้องมาสะกิดม้า ไม่ต้องมาสะกิด ไม่ต้องมาสะกิดมาม้าเลย ตลอดแหละน้องอ่ะ อะไร อืม เนี่ย อืม อืม ไม่ต้องมาม้าโกรธอยู่ ไม่ต้องมาโกรธอยู่มาไม่พูด ไม่ ไม่ ไม่ต้องมาอะไรอย่างนี้เลย ไม่ แล้วไม่ต้องมาเปิดฝาโชว์ มาไม่สนหรอก ใส่อาหารไว้เต็มกระบะสองฝั่งไม่กิน ประชดจะเอา KFC ให้ได้ เป็นอะไร ป้าเนี่ย ป้าทำน้องเสียหมดแล้ว ป้าทำน้องเสียหมดแล้ว ม้าว่าม้าดุน่ะรู้เรื่องทุกอย่างแหละ แต่ไม่ฟัง ทั้งวันแล้วประชดม้าไม่กิน ไม่กินอาหาร มานี่ มาฟังเลย มาฟังหมาม้าบ่นเลย เออ รู้ทุกอย่าง ไปกินเลยนะ ถ้าไม่กินนะพรุ่งนี้ไม่พาไปเที่ยวพัทลุง และพรุ่งนี้ไม่พาไปหาตากับยายที่ชะอวดด้วย อยู่บ้านคนเดียว มานี่ แหม ม้าบ่นแล้วทำเมินตลอด ไม่ต้องมาสะกิด เออ มานี่เลย เออ ฟัง นั่งฟังหมาม้าเลย ลุก ลุก มาเรียกนี่ ทำหูตัวทวนลมอีกแล้วนะ ดื้อเราอะดื้อมากรู้ไหม ดื้อน้องอะดื้อมากๆเลย น้องอะดื้อสุดๆ แล้วไม่ต้องมาเปิดฝา ดู มาเปิดฝาโชว์ มาม้ากำลังว่าอยู่ แล้วมาเปิดฝาแบบนี้ได้ยังไง หุบ ปิดฝาเลย ปิดฝา อืม ดู ดู ดูเอาเถิด ดู จงดูเอา นี่แหละลูกป้ามัน ปิดฝาเลย ม้าไม่สนหรอก ปิด ปิดฝา ปิดฝาเดี๋ยวนี้ ปิด ดู เนี่ย เนี่ย อยู่แบบนี้แหละ เออ มันเป็น มันเป็นอย่างนี้แหละ มันเป็นอย่างนี้ อืม อืม